ทำพีอลกุรอานก็ได้กล่าวถึงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เอาไว้อย่างมากมายใครรู้ภาษาอังกฤษก็ไปพิมพ์ดูได้แล้วเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่จริงๆมไม่ใช่โยงนะมันมีสองประเภทประเภทโยงจริงๆไม่ได้กล่าวหรอกแต่โยงไปเองโยงไกลเลยแต่ประเภทที่กุรอานกล่าวเอาไว้ชัดๆมี แต่ประเภทที่กุอานกาวเอาไว้ชัดๆมีเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจัก,กรวาลเรื่องน้ําทะเลน้ําจืดน้ําเค็มนะครับเรื่องวงโคโจรเรื่องวัฏจักรน้ําเรื่องตัวอ่อนในคันมานดาทารกในคันมานดานะครับมีมากมายซึ่ง1,400ปีไม่มีใครสามารถที่จะไปร่วงรู้ข้อมูลทางนี้ได้อย่างเด็ดขาดเรื่องภูเขาวอลโล่บอกว่าภูเขาวัลเล์สร้างมาเหมือนกับ,บทปักเต็ม หมายคพราะว่าข้างล่างมันจะเยอะกว่าข้างบนข้างบนมัโผล่มาหน่อยเดียวแต่ข้างล่างที่ลึกลงไปเยอะกว่าพันสี่ร้อยปีไม่มีใครร่วมรู้ความมลตัวนี้ได้อย่างแน่นอนเพราะวิทยาศาสตร์ต้องใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เพื่อจะพิสูจน์แต่ก็อาจกล่าวเอาไว้ล่วงหน้ากล่าวเอาไว้แล้วพันสี่ร้อยปีนั่นก็หมายความว่าถ้าผมถามคําถามพวกเราง่ายๆนะผมเอาเครื่องจักรกลมาวางไว้ต่อหน้าเราเอาเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งมาวางไว้ต่อหน้าเราซึ่งไม่มีใครเคยเห็นหน้าค่าตาเครื่องจักรกลนี้มาก่อนเลย ผม่ามาวางไว้ตรงหน้าผมถามว่าใครจะเป็นผู้บอกวิธีการทํางานของเครื่องจักรกลนี้ได้ถูกต้องที่สุดคำตอบคืออะไรผู้สร้างผู้ผลิตผู้ประดิษฐ์แล้วแต่ก็คือคําตอบก็เหมือนกันคล้ายๆกันผู้ที่ทํามันมาเนี่ยแหละผู้ที่ผลิตมันมาผู้ที่สร้างมันมาจะเป็นผู้ให้คําตอบได้ถูกต้องที่สุดว่าเครื่องจักรกลนี้มันทำงานยังไงฉันใดก็ฉันนะใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลทางภูเขาเกี่ยวกับภูเขาได้ถูกต้องที่สุดว่าภูเขาเนี่ย ส่วนที่ลึกลงไปอ่ะมันอยู่มันเยอะกว่าส่วนที่โผล่ขึ้นมาเหนือดินใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลตรงนี้พันสี่ร้อยปีได้ถูกต้องที่สุดให้กับท่านนบีมูมฮัมหมัดผู้สร้างผูกเขาใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลว่าเวลาน้ํเจืดกับน้ําเค็มมันมาเจอกันเนี่ยมันมีอะไรกั้นขวางอยู่ไม่ให้มันผสมกันมั่วไปหมดใครจะเป็นบอกข้อมูลตรงนี้เมื่อน้ําทะเลสองน้าทะเลหรือน้ํเจืดกับน้ําเค็มมาประจบกันมันจะมีอะไรกั้นขวางอยู่ไม่ให้มันมาล้ํากันม่วซั่วไปหมดใคร จะเป็นผู้บอกข้อมูลตรงนี้ได้ถูกต้องที่สุดกรอานกล่าวว่า1,400ปีในเรื่องน้าทะเลคําตอบคือผู้ที่สร้างน้ําทะเลใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลเกี่ยวกับจัก,กรวาลกรอานได้กล่าวเกี่ยวกับตัวอ่อนทารกนะ embryology ในครัรบรรดาว่าเท่านี้วันจะเป็นเท่านี้จะเหมือนเปล่งคล้ายเปล่งเป็นสิ่งที่เกาะติดกับผนังมดลูกจะมีลักษณะคล้ายเปล่งด้วยแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อเนื้อหุ้มกระดูกขั้นตอนการเกิดทารกเป๊ะเลย นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเป๊ะเลยตรงกับที่วิทยาศาสตร์ค้นพบเลยเป็นแฟกต์เป็นความจริงเลยมุฮัมมัดไม่ามารถร n ้้ริงเหล่ u นี้เกี่ยวกับการพัฒนาของมนุษย์ในศตวรรษที่ o จ t เพราะส่วนใหญ่ไม่ถูกค้นพบจนกรงศตวรรษที่ยีินี่คือเลือและนี่คือตัวอ่อมนุษย์23วันคุณต้องเห็นด้ว t ่าความคล้ายคลึง e ระหว่างสร้างเหล่านี้น่ทึใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า จะเป็นผู้บอกข้อมูลตรงนี้ให้ัมมัได้ถูกต้องที่สุดพันสี่ร้อยปีผู้สร้างมนุษย์กับผู้สร้างนี้แหละคือพระเจ้าเราเรียกใครง่ายคือพระเจ้าเนี่ยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในกุรานและพระเจ้าผู้นี้ได้บอกเกี่ยวกับพระองค์ในคำพิอัลกุรานว่าอินนนนี้อัลลอฮุาลาอิลา,ลา,นะาอิลละนะฝะาวุฒินี้ว่าอคเมุสซาลาตะลิกตีเราคืออลัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าอินนานีอ้อัลลอฮ์ฉันหรือข้าคือพระเจ้าอลัลลอ ละอิลาฮอิละนะไม่มีผู้ใดที่มีสิทธิ์ได้รับการเคารพกราบไหว้นอกจากข้าเท่านั้นอัลลอฮ์แนะนําตัวพระองค์เองอัลลอฮ์แนะนําพระองค์เองในคัมภีร์กุรอานว่าพระองค์คืออัลลอฮ์เรียกว่าอัลลอฮ์ไม่มีใครที่เราจะต้องเคารพนอกจากพระองค์เท่านั้นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก่ากุรอานเก่าสิ่งเหล่านี้เอาไว้โดยไม่ผิดเลยแม้แต่น้อยไม่ผิดเลยมองมัดเป็นไปได้ไงมองมัดจะรู้อยู่ในทะเลทรายมองขึ้นฟ้าจะรู้ว่ามีอะไรไหมไม่รู้ มองไปท no. no. ี่ภูเขาจะรู้ไหมสิ่งที่ลึกลงไปมันเยอะกว่าสิ ainsi, ่งที่เหนือกึนมาจะรู้ไหมไม่รู้มองดูน้ําทะเลจะรู้ว่ามันมันมีสิ่งกั้นขวางระหว่างน้ำเค็มกับน้ำจืดจะรู้ไหมไม่รู้ขึ้นใต้น้ำกุอาจก่าวเอาไว้ความมืดใต้ทะเลมืดมิดไม่เห็นแสงเลยความลึกระดับไหนกุอาจก่าวเอาไว้เห็นแสงแล้วก็ลงไปหนก็มืดมิดเลยไม่เห็นแสงเลยกุอานกาวาไว้หลายต่อหลายถ้าขึ้นไปสูงสูงจะหายใจไม่คล่องหน้าอกจะแน่นกุอานก่าวเอาไว้ในสภาพนี้ และสมัยมมนั้นไม่มีเครื่องบินมมฮัมหมัดรู้ได้ไงสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือผู้ที่สร้างมันผู้ที่ผู้ที่สร้างสิ่งเหล่านั้นผู้ที่สร้างสิ่วนั้นบอกข้อมูลมาให้มมฮัมหมัดแล้วโมฮัมหมัดผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็นํามาบอกเราอีกทีให้เรามั่นใจว่าน,นี่คือคัมภีร์ที่เราเชื่อแบบมีเหตุมีผลนะครับ